สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาดูพวก น้ำหมักเปลือกมังคุดที่เราทำไว้ เปลือกมังคุดหรือเปลือก อะไรก็ได้ที่มีรสฝาด รสฝาดก็จะมีสารแทนนินใช่ไหม แล้วก็แซนโทน พวกสารสกัด สารพวกนี้ ในงานวิจัยของกรมวิชา การเกษตรอ่ะพวกมหาลัยเกษตรต่างๆเนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้วว่ามันจะมีสารที่สามารถช่วยยับยั้งเชื้อ เอ่อ เชื้อโรคเชื้อราในดินได้ เพราะฉะนั้นเราก็มาหมัก ทำบำรุงพืชผัก ของเรากำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้นะ อันนี้ มันมีหลายสูตรนะสำสำหรับการหมักเนี่ย ถ้าจะตามสูตรของเขาก็คือเปลือกมังคุดสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วหมักไว้เลยหนึ่งเดือน หมักไว้เลยหนึ่งเดือนแล้วก็กรองเอาแต่น้ำผสมเนี่ยเนี่ยสิบลิตรเนี่ย เนี่ย ใส่สักครึ่งแก้วก็ได้ อัตราส่วนไม่ค่อยแน่นอนแต่ว่าต้องผสมน้ำนะ แล้วถามว่า เปลือกเงาะ ผสมรวมกันได้ไหมได้เพราะเปลือกเงาะก็มีสารแทนนินเช่นกัน เราก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าที่รักการปลูกเนี่ย คนไหนที่ยังไม่รู้นะอย่าทิ้งนะเปลือกเงาะเปลือกมังคุดเนี่ยทิ้ง แล้วก็เอามารวมกันแบบนี้ได้ด้วย เนี่ย เอามารวมกันให้ได้สามกิโลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลแล้วก็เติมน้ำแล้วก็หมักหมักหมักไว้ทิ้งไว้เดือนหนึ่งแล้วก็เอามาใช้ ซึ่ง คนรักการปลูกแล้วก็ทำแบบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารจำเป็นต้องหามาทำนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นตัวเลือกมันมีหลายอย่างที่จะทำให้พืชผักของเรา ต้นไม้ในดิน อะไรแบบเนี้ย เขาปราศจากพวกเชื้อโรค เชื้อรา เพราะมันช่วยได้ สำหรับเรานี่เรามีน้ำหมักสารพัดน้ำหมักใช่ไหม ใช่ป่ะเราก็เอาน้ำหมัก อะไรก็ได้เอามาใส่เพื่อจะย่อยสลาย ให้ดึงสารแทนนินแซนโทนอะไรจากเปลือกมังคุดออกมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นน้ำหมักที่เราใส่ เศษอาหารนิดๆหน่อยๆแล้วก็ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อะไรแบบนี้ ตัวพวกนี้ก็สามารถเอามาใส่หมักแทนได้เช่นกัน แต่ที่เราทำคลิปแบบนี้เพื่อให้เป็นตัวเลือกของคนที่ไม่ได้ทำน้ำหมักเหมือนเรานะ น้ำหมักทุกชนิดของเราที่เป็น น้ำหมักที่มีจุลินทรีย์ต่างๆสามารถเอามาเทใส่ในนี้ได้เลย แล้วก็หมักไว้ ดีด้วยแป๊บเดียวเขาก็ย่อยสลายแล้ว ส่วนน้ำตาลทรายแดงก็ต้องรอหน่อยใช่ป่ะน้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารจุลินทรีย์สังเกตการหมักจำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายขาวก็ได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้น้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่ขอให้เป็นน้ำตาลที่เป็นอาหารจุลินทรีย์กากน้ำตาล ก็ดีเพราะว่าราคาถูก นะ อันนี้มาทำให้ทุกคนดูเฉย อยากให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่ เปลือกผลไม้อะไรต่างๆเรียนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยกันในการปลูกผักสวนครัวเนี่ย มันจะทำให้ พืชผักต่างๆต้นไม้ของเราดูดีมีสุขภาพที่ดีมากๆเลย หากเราเรียนรู้ควบคู่ไปอย่างเงี้ยมัน คือต้นไม้เรางามแล้วเราก็ได้กินไง เข้าใจใช่ปะ นี่แหละสาเหตุที่เราต้องทำคลิป ให้ดูเพื่อเป็นทางเลือก ของทุกๆคน ของเราจะทำน้ำหมักเยอะแยะแต่แป้เป็นลมแล้วก็สามารถขยายได้เรื่อยๆ สมมติถังเนี่ยเราอยากจะขยายน้ำหมักจากเศษอาหารใช่ป่ะ เราก็แค่ตักถังที่หมักไว้เรียบร้อยนานแล้ว เอามาใส่ แล้วเวลาเราตัดพืชผักอะไรก็แล้วแต่ที่ตกแต่งตกแต่งหมดเลยนะตัดใบนู่นใบนี่มาแล้วเอามาใส่ สามารถใส่หมักนี้ได้เลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือสามารถ ขยายน้ำหมักได้ไม่รู้จบ ถ้าทำน้ำหมักแล้วอ่ะ เห็นพืชต้นไหนที่มันดูแบบปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น มันก็มีหลายปัจจัยนะพวกเมล็ดพันธุ์ก็เกี่ยวดินก็เกี่ยววัสดุปลูกหลายๆอย่างสภาพแวดล้อม ก็เกี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ควบคู่กันไป นะจ๊ะทุกๆคน พาทัวร์ซะดีไหม เออพาทัวร์หน่อยหนึ่งเนาะ ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำใหญ่ ละมุดจะลับโลกไป มาไฟจะโผล่ขึ้น มา หมู่มวลวิหก เหินลงมากินแตงกวา จะจับมันมาทำอาหารซะเลยจะจับทำมาทำอาหารซะเลย อันนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า อันนี้เป็นน้อยหน่าน้อยหน่าของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเราที่ให้มานะเป็นน้อยหน่าเนื้อ เอาเม็ดมาฝังไว้ เอาเม็ดเม็ดมาฝังไว้ฝังไว้ตั้งหลายเม็ดขึ้นมาสองต้น เห็นป่ะ เราถึงบอกว่าเมล็ดพันธุ์นะความสมบูรณ์ของเขาอะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเอามาฝัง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 ไว้เถอะเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ไหนที่สมบูรณ์มันก็จะขึ้นมาเองอะ เนี่ยอย่างเงี้ยสองต้นนี้แสดงว่าสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะแยกแล้ว พวกนี้เอามาจิ้มจิ้มไว้เนี่ยแว่นแก้วเนี่ยแว่นแก้วเนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกนะ ขยายพันธุ์ง่าย สรรพคุณคล้ายๆใบบัวบกแหละ เนี่ยแก้ฟกช้ำได้เป็นอย่างดีแล้วก็ เอาต้ม คั้นดื่มกิน น้ำใบบัวบก บำรุงร่างกายฟอกเลือด บำรุงกำลังได้ดีมาก อ้าว เริ่มแล้ว ยังไม่ได้เก็บเลย หอมหอม เอามาจิ้ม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 ตัดหัวแล้วก็จิ้มจิ้มไว้ เดี๋ยวเขาขึ้น เต็มไปหมด เอาอะไรต่อดี ทำนะ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดมี เอ่อ มีเปลือกอะไรก็แล้วแต่น่ะ หลายคนไม่รู้นะ อันนี้ทำคลิปสำหรับคนที่ไม่รู้ หลายคนยังไม่รู้นะ ยิ่งทำคลิปแบบนี้นะ เอ่อทำให้เด็กรุ่นลูกหลานเหลนโหลนพวกเรานี่แหละ ที่เป็นมือมาหัดปลูกแล้วก็รักการปลูกอ่ะ มา ได้ชื่นได้ชม โอ้โห เป็นไงคะ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม นี่ผักกูดผักกูด ยังโตดียังโตดี จิ้มน้ำพริกและอร่อยดี ผักกูดของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมให้มา เราก็ว่าจะย้ายจะย้ายจะแยกก็ยังไม่ได้แยก แต่เขาก็โตมาให้เรากินได้บ่อยๆนะ เห็นปะ ยอดอ่อนๆนี่ นี่ อร่อยนะ ลวกจิ้มน้ำพริกอ่ะ อร่อย เนี่ย เนี่ย อร่อยดีนะ ผักกูด เฟิร์นกับผักกูดเนี่ยแยกกันให้ออกนะ <laughs> หลายคนแยกไม่ออก เราเองก็แยกไม่ออกนะ นี่ปลูกพืชมาสิบปีกว่าแล้วยังแยกอะไรไม่ค่อยออกนะบางทีอ่ะ โดยเฉพาะอะไรป่ะ หลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันน่ะ พวกอะไรป่ะ พวกมะเขือ <laughs> เนี่ย อย่างเงี้ย เอามาโรยๆเอานู่นเอานี่มาโรยๆโรยๆ เชื่อเปล่า ยังแยกไม่ออก ต้องให้เขาโตจนกระทั่ง ติดดอกออกผลนี่แหละถึงจะแยกออกว่าเป็นมะเขืออะไร แยกออกลำบากมากเลยอ่ะ นี่เอาใบหูเสือคุณหน่อยมา จิ้มไว้เห็นป่ะ โตแล้ว พอโตอย่างนี้ทำไง นี่ พอโตแบบนี้ทำไง ขยายต่อสินะ นี่ เด็ดมาอย่างนี้ จิ้มต่อเลย จิ้มตรงตรงนี้ก็ได้อะ นี่ เอาใบไปกิน อุ้ยตายละ คุณหน่อย เขากรอบมากนะ เขาเป็นพืชอวบน้ำมา เพราะฉะนั้น เขาจะติดง่ายด้วย วิ <laughs> หัก กรอบหักเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ผักชีฝรั่ง อันนี้ กระสัง ผักชีฝรั่งกระสัง ใบบัวบก เออ แว่นแก้ว อันนี้มันหวานญี่ปุ่นเอาไปจิ้มมั่วหมดแล้ว <laughs> อันนี้ฟ้าทลายโจรมั่วมั่วหมดแล้ว ปลูก ปลูกในเนี้ย อันนี้หม่อน อ่าไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด มัมเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะหักไปเรียบร้อยแล้วเสียดายมากเลย แต่ทีนี้ไอ้ยอดเนี้ยเขายังแตกออกมาไง อุตส่าห์ตอนกิ่งนะหวังว่าเออเราจะได้กิ่งใหม่นะกิ่งตอนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดนะ เนี่ยตามไปที่ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะทุกคน น้องหนวดปลูกอะไรหลายๆอย่างแล้ว ตามไปที่ช่องเดโชสุอินเดี๋ยวจะเห็นเกษตรนอกโรงเรียนในช่องของน้องหนวดอีกช่องหนึ่ง ไปอุดหนุนหม่อนด้วยหมอนหมอน หวังว่า เนี่ยเดี๋ยวเราตอนกิ่งนี้ดีกว่า เพราะว่านี่ยอดเขาแตกเลยใช่ป่ะ เออเดี๋ยวตอนตอนอันนี้ดีกว่า เสียดายมากเลย ตอนแล้วหัก คือเขาสูงอะตอนไว้อะหูหวังว่าจะได้อีกสักต้นนึงนะ หัก เสียดายจริงๆเลย เดี๋ยวเรา อุ้ย ทำไมดูโทรมๆจ้ะ มะยมแดงตัดกิ่งปักชำ นอกนั้นตายหมด เหลือต้นเดียว นี่ก็เอาฟักทองมากินแล้วมาโรยๆไว้เนี่ยเลื้อยไหลไปนอกนู่นละ มะยมโตดีนะเนี่ยมะยมที่เราตอนกิ่งเองนะ มะยมตัดกิ่งปักชำติดนะจ๊ะทุกคน นี่ก็เอานู่นแล้วนี่มาจิ้มมาทิ่มไว้เต็มไปหมดแล้วเนี่ย นี่ กะเพราเอาเม็ดมาโรยๆไว้ อ่า อะไรก็แล้วแต่นี่ยี่รงยี่ราเอายอดมาปักปักมาจิ้มจิ้มไว้ อันนี้ มะนาวเป็นดอกพิเศษที่ตัดกิ่งมาทิ่มไว้เนี่ย นานแล้วนะ รากติดได้ยังไม่รู้เนี่ย เอามาจิ้ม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 ไว้อย่างนั้นแหละ ติดไม่ติดไม่เป็นไรแต่มะนาวปักชำติดนะจ๊ะทุกคน รู้ไหม นี่ผักแพรวเอาผักแพรวมาจิ้มไว้ ไปซื้อมาแล้วก็มาจิ้มจิ้มขยายขยายมาเนี่ยเดี๋ยวพอเขาโตนะ พอเขาโตเราก็จะตัดแล้วก็ขยายอีกขยายง่ายนะผักเนี่ยผักแพรวเนี่ย ตัด ตัดตรงนี้แล้วก็เอาก้านจิ้มทิ่มลงไปเลยเนี่ย ทำได้กันเนี่ยลูก อันนี้วันนั้นทำคลิป ขยายพันธุ์เนียมหูเสือไว้ของคุณหน่อย อันนี้แตกดีไหม รอก่อนยังยังไม่อวบกุยช่ายกุยช่าย พยายามจะดูแลอย่างดีเนี่ย เป็นคนปลูกกุยช่ายไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็ร้องร้องเพลง ร้องเพลงวันแม่ไปก่อน ร้องช่องนู้นร้องช่องนี้ร้องช่องนั้นไปเรื่อยร้องไปทั่วทุกช่องเลย มีหลายช่องก็ร้องไป อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า ยากหา ใน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่ นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้นอนันต์ เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ ใครอยากฟังแบบฉบับเต็ม แอดไลน์มา <laughs> เพราะส่วนมากเราก็ร้องแล้วก็อัดส่งให้เพื่อนในกลุ่มไลน์ <laughs> ฟัง ฉบับมีฉบับเต็มเลยฉบับย่อฉบับเต็มแล้วก็ฉบับที่ร้องไม่จบแล้วก็ฉบับเพี้ยนเพี้ยนแล้วก็ฉบับลืมอะไรเงี้ย <laughs> มีหลายฉบับ ฟิงสวัสดีกัน ฟริง ฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ เพื่อนๆที่รักการปลูกทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้ทำช่องนะที่กดติดตามเราอยู่ตอนนี้แล้วยังไม่ได้ทำช่องนะทำนะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกนะ <laughs> บอกบ่อยๆนะ คือถ้า กดติดตามเราแบบนี้แล้วไม่ได้ทำช่อง แสดงว่ารักการปลูกเพราะฉะนั้นเข้ามากดติดตามเราแล้วก็เข้าไปกดติดตามช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ช่องแม่บีปลูกผักพี่พาสวนผักหน้าร้าน เอ่อช่องทัชชาคนรักเกษตร เอ่อสาวกระสิน รักปลูกชาแนล เมลดีปลูกผักบนดาดฟ้าต้นเกษตรเกษตรรักปลูก เกษตรพาเพลิน แล้วก็ ต้อมเกษตรต้อม เกษตรกรขี้เกียจ สี่จุดศูนย์ ไปดูน้องต้อมน่ารักเลย ฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์น้องตั้ม Farming Thailand ช่องเกษตรหลายๆช่องเลยอ่ะ ศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นพวกนี้ที่มีคำว่าบ้านไร่วังพยอมที่มีคำว่าปลูกมีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์มมีคำว่าสวนมีคำว่าปลูกนะจ๊ะทุกคน กดเข้าไปติดตามแล้วจะได้ความรู้เยอะมาก นะจ๊ะ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ทำช่องรีบทำ ยุยงแต่แข่งรั่วให้ทำ นะ ถ่ายคลิปแนวนอนด้วยนะอย่าถ่ายแนวตั้ง พยายามถ่ายแนวนอนเพราะว่าหลายคนเขายังดู เนี่ยถ่ายแนวนอนอยู่เนี่ยเนี่ยถ่ายไปถ่ายแนวนอนเนี่ย เพราะหลายคนเขายังดูในโน้ตบุ๊กใน iPad อยู่เลยถ้าถ่ายแนวตั้งเนี่ยมันจะได้มุมแคบเวลาดูใน ใน พี ซี โน้ตบุ๊กหรือ iPad มันจะได้มุมแคบ ต้องอย่างนี้เนี่ย นะจ๊ะ รีบเหอะทำเหอะอยู่กับบ้านด้วยปลูกผักช่วงนี้ ปลูกทุกอย่างที่มันกินได้ก่อนอันดับแรก นะพืชผักสมุนไพรปลูกเข้าไป ที่มันต้าน ไข้หวัดเออนี่เราสงสัยเห็น น้องต้อมอ่ะ น้องต้อมอ่ะเกษตรต้อมอ่ะ บอกว่า เอ่อ วัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถช่วยลดความรุนแรงของ โรคโควิดได้ด้วยนะ เออคุณคุณคุณหมอท่านไหนที่ฟังอยู่อ่ะ ช่วยช่วยเอาเอาไปพิจารณาเรื่องนี้ส่งเข้าสาธารณสุขหน่อยได้ไหมคะ หรือว่าสาธารณสุขรู้แล้ว ว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถ ป้องกัน การติดเชื้อและลดความรุนแรงของโรคของโควิด สิบเก้า ได้ อันนี้ขอฝากหน่อยนะคะนอกเรื่อง นะคะ ได้ยินไหม <laughs> เสียงเราไม่ค่อยจะดังเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะให้ดังไปถึงพวกสาธารณสุข สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย แม่สวัสดีพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านเราที่น่ารักปู๊ดะค่ะปู๊ดะค่ะ ทำกับข้าวให้เรากินประจำ น่ารักที่สุด นะได้ข่าวว่าเรื่องวัคซีนมันวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันช่วยได้นะ ลองดู เรา เอ่อน่าจะมีวัคซีนเพียงพอนะวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะ ดีนะนึกออก ลองดูลองดู ลองไปพิจารณาดู ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกๆคนไปแล้วงานเยอะ แค่นี้นะ